เปิดไทม์ไลน์เลือกตั้งผู้ว่ากทมและเมืองพัทยา กกต.ชงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันหย่อนบัตรเลือกตั้ง ข่าวจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาที่กระทรวงมหาดไทยจะมีการหารือระดับคณะทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อพิจารณากำหนดกรอบเวลาในการจัดการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายกเมืองพัทยา ก่อนที่จะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการประสานงานและสนับสนุนการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ และเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบต่อไป ทั้งนี้ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้ต้องมีการจัดการเลือกตั้งภายใน หกสิบ วัน ซึ่งหลังรัฐบาลแสดงท่าทีชัดเจนว่าจะให้มีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา ในช่วงเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะทำงานสองหน่วยงาน ได้มีการหารือกันก่อนหน้านี้ และมีการจัดทำแผนการทำงานการเลือกตั้ง โดยคาดว่าวันที่ แปด มีนาคม กระทรวงมหาดไทยจะนำเรื่องเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อเห็นชอบให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทม สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร นายกเมืองพัทยาและสมาชิกสภาเมืองพัทยา ช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มีนาคม สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี แจ้งมติคณะรัฐมนตรีให้กกต.ทราบ และช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคม กกต.ประกาศให้มีการเลือกตั้งกทมและเมืองพัทยา โดยภายใน ห้า วันหลังจากกกต.ประกาศ ก็จะเริ่มรับสมัคร ส่วนวันเลือกตั้งมีการเสนอทั้งวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นอยู่กับว่าที่ประชุมจะเห็นว่าวันใดเหมาะสม และคาดว่าหลังการประชุมจะมีความชัดเจน อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร และสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรี อยู่ระหว่างการรวบรวมความคิดเห็นต่อการแบ่งเขตเลือกตั้ง ก่อนที่จะเสนอกกต.วินิจฉัย และออกประกาศเพื่อให้มีผลใช้บังคับ ซึ่งเชื่อว่าจะทันกับการจัดการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น ในส่วนของกรุงเทพมหานครจะใช้เขตกรุงเทพมหานครเป็นเขตเลือกตั้ง มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหนึ่งคน ส่วนสมาชิกสภากรุงเทพมหานครจะมีทั้งสิ้น ห้าสิบ คน ตามจำนวนเขตการปกครองทั้ง ห้าสิบ เขตที่เป็นเขตเลือกตั้ง ขณะที่เมืองพัทยาทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรี มีการเสนอรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้ง สาม รูปแบบให้กกต.พิจารณา โดยจะมีการเลือกนายกเมืองพัทยาหนึ่งคน และสมาชิกสภาเมืองพัทยารวม ยี่สิบสี่ คน ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับกรอบเวลาในการจัดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายกเมืองพัทยา สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือสาระความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ